เมื่อวานครับอาเซียนครับขอมุมมองหน่อยปิดท้าย เป็นยังไงบ้างครับ ที่เราจบที่รองแชมป์ในมุมมองของคุณประวินครับ
น่าเสียดายแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าว่าเราไม่ได้ส่งทีมที่ดีที่สุดไป จริงไหมฮะ ซึ่งผมก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าผมมอง เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Cup เนี่ยควรที่จะมีโอกาสให้กับเด็กหน้าใหม่เข้าไปนะครับ เด็กรุ่นใหม่เด็กหน้าใหม่เนี่ยควรจะมีนะฮะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถามว่าทุกคนก็อยากได้ถ้วย ผมเชื่อนะ แต่ว่าประเด็นหลักก็คือว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มันทำให้นักฟุตบอลหน้าใหม่เกิดได้ แล้วก็ผมไม่นึกว่าเราจะเข้าถึง final
ครับ
นะผมไม่ได้ว่าชุดนี้นะ แต่ผมมองว่าเราไม่ได้ส่งทีมแข็งที่สุดมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามา final ผมคิดว่าก็ก็ผ่านแล้ว
อืม โอเค
โอเค